วิเคราะห์นะครับแนวโน้มนะครับทิศทางตลาดรวมถึงเหรียญในตอนนี้นะ วันนี้ครับต้องบอกว่ามีข่าวด่วนมากๆนะครับเรื่องของทองคำเนาะซึ่งเป็นข่าวผมบอกเลยว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลยนะฮะเดี๋ยวไปดู ประเด็นนี้เลยเข้าประเด็นนี้เลยนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับข่าวที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยนะครับมันคือข่าวนี้เลย นะครับ G7 นะครับประกาศแบนทองคำนะครับรัสเซียเนาะระดมทุน ค้านอิทธิพลจีนนะครับผมต้องตอบตรงๆเลยว่าการที่แบนนะครับตัวทองคำเนี่ยนะครับมันจะส่งผล ด้าน ดีนะด้านดีให้กับตลาดคริปโต นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ ให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเทรด ตัว Bitcoin เนี่ยนะครับราคามันจะสัมพันธ์กันกับราคาของทองคำซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคา Bitcoin กับทองคำเนี่ยสวนทางกัน Bitcoin ขึ้นทองคำลง Bitcoin ลงทองคำขึ้น มันกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วครับ มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าในขณะที่ คนทั่วโลกกลัว นะครับเม็ดเงินจะวิ่งไปหาทองคำ ที่เป็นสินทรัพย์ไม่เสี่ยง เพราะฉะนั้นการที่ G7 เนี่ยแบนทองคำ จากรัสเซียเนี่ยหมายความว่าไงมันเป็นผลดีกับตลาดคริปโตครับ นะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ตอนนี้ราคาร่วงเนี่ยโอ้โห จะทำกำไรขาลงอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ นะครับผมมองว่าเนี่ยอีก 3-4 เดือนต่อจากนี้เนี่ย นะครับคือฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเก็บเกี่ยวไม่ใช่ฤดูเก็บเกี่ยวฤดูหว่านนะครับหว่านก็คือเราเริ่มลงทุนในเหรียญอื่นๆได้แล้วซึ่งมันจะเหมาะเลยนะครับตอนนี้หลายประเทศเนี่ยแบนทองคำนะครับถามว่าเอ๊ะกลุ่ม G7 เนี่ยคืออะไรอ่ะเดี๋ยวมาอ่านตรงนี้ให้ฟัง นะครับ G7 เนี่ยก็คือ อะไร สำนักข่าวต่างประเทศนะอันนี้ผมอ่านตามนี้เลยนะสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยรายงานว่า ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมันเนี่ยวันที่ 27 ที่ผ่านมาเนี่ย ว่าที่ประชุมกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำนะ7แห่ง G7 ก็คือพูดง่ายๆมี7ประเทศที่เป็นชั้นนำเข้าร่วมกลุ่มนี้นะครับเลยก่อตั้งขึ้นมาว่า G7 เนาะนะครับซึ่งสมาชิกเนี่ยประกอบด้วยสหรัฐสหราชอาณาจักรนะครับเยอรมันฝรั่งเศสนะอิตาลีแคนาดาและญี่ปุ่นรวมไปถึงสหภาพยุโรป EU ด้วยนะครับโดยเยอรมนีเนี่ยทำหน้าที่ประธานประจำปีประกาศร่วมกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับมาตรการแบนทองคำจากรัสเซีย นะครับแล้วผมบอกได้เลยนะตอนนี้นะครับหลายคนที่บอกว่าทองคำจะไปนิวไฮเตรียมตัวครับ รายต่อไปนะครับที่จะถล่มนะฮะแล้วผมมองว่าอาจจะร่วงลงไปถึง500ดอลลาร์ฟังไหมนะ นะครับทองคำมีโอกาสถูกทุบร่วงลงไปถึง500ดอลลาร์ซึ่งปัจจุบันนี้มันอยู่เท่าไหร่ทองคำอยู่ที่เท่าไหร่ 1,800 เตรียมตัวครับทองคำนะฮะมีโอกาสร่วงลงไปถึง500ดอลลาร์นะครับก็ลองคิดดูจะเกิดอะไรขึ้น นะถ้าคุณเก่งเรื่องเทคนิคหรือเก่งเรื่องกราฟเนี่ยคุณเปิด time frame 1 เดือนนะของทองคำและเปิด time frame 1 week ของ Bitcoin แล้วเทียบกันกราฟต่อกราฟเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าทองคำกับ Bitcoin เนี่ยทำ pattern คล้ายกันมาก นะครับและผมคิดว่าเหมาะเจาะนะครับกรกฎาสิงหากันยาตุลามันจะเหมาะเจาะแก่การเปิด long ในหลายๆเหรียญ ที่ผมเตรียมไว้นะครับซึ่งเป็นแผนนะฮะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับทองคำนะฮะมีโอกาสจะดิ่งนรกแตกนะฮะเตือนนะฮะใครที่เปิด long ทองคำเทรด forex เทรด อะไรอยู่เนี่ยนะครับทองคำนะจะดิ่งนะครับให้ระวังด้วยนะครับมาจากข่าวนี้แหละ มันจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ทองคำร่วง นะครับในสถานการณ์ตอนนี้นะ ก็เลยมาเจอข่าวนี้ฮะ G7 เนี่ยแบนนะครับแบนเรื่องของ รัสเซียนะสงครามเนี่ยที่หลายคนรู้กันนะครับผมก็เลยมองว่าอาจจะมีผลกระทบใหญ่บานปลายยิ่งกว่าเราคิดนะครับและจนทำให้ราคาทองคำเนี่ยร่วงลงไปถึง500ดอลลาร์กันเลยทีเดียวอันนี้ให้ระวังนะทองคำนั่นจะเป็นข่าวดีของ Bitcoin ไงในเมื่อทองคำดิ่งนรกแตกถามว่านักลงทุนจะไปเคว้งก็จะเข้าอะไรกันก็ต้องไปหาสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มที่จะขึ้นไงเช่น Bitcoin เช่นคริปโตเช่นเอาคอยอื่นๆที่ผมเตรียมไว้นะครับมันจะสอดคล้องกับทฤษฎีที่ผมวิเคราะห์ไว้เลย นะครับใครที่เทรด Forex เทรดหุ้นเทรดทองคำเนี่ยไปเปิด short กันได้เลยเนาะทองคำโอเคไหมทองคำนะนี่คือข่าวร้ายของทองคำนะฮะแต่เป็นข่าวดีของตลาดคริปโตครับเม็ดเงินจะออกจากทองคำไปอุ้ม Bitcoin ไปอุ้ม Ethereum ไปอุ้มเหรียญอื่น นะอันนี้คือข่าวดีนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกราฟ Bitcoin กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยมันจะกลับตัวแล้วหรือยังมันอยู่ตรงไหนและอะไรที่เราควรจะรู้บ้างดีไหม เดี๋ยวไปวิเคราะห์กราฟกันต่อ เดี๋ยวไปกันต่อที่ BTC ครับมาต่อที่ BTC นะครับเป็นข่าวดีของ BTC มันมีโอกาสไหมที่ BTC จะกลับตัวเรามาดูใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้น Bitcoin เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสกลับตัวสูงเลยนะเนี่ย มีโอกาสที่จะกลับตัวตรงนี้สูงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณ bullish เนาะ bullish นะครับที่เกิดขึ้นบน RSI นะเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่ผมมองว่าน่าจะเป็นแนวรับแล้วนะเป็นแนวรับแล้วน่าจะเป็นมุมนี้มากกว่าถ้าตีกัน มุมนี้มันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เราโคนขึ้นมา เนี่ยเห็นไหม เป็นมุมนี้นะครับผมมองว่าเนี่ยแถวนี้แหละนะครับแนวรับแล้วเนี่ยเห็นไหม แนวรับก็คือแถวๆนี้แหละกล่องนี้ ไม่น่าจะลงไปต่ำกว่านี้ได้นะ ไม่น่าจะลงไปต่ำกว่านี้ได้ นะครับแล้วปัจจัยที่จะทำให้ลงต่ำกว่านี้เนี่ยก็คือต้องมีการแบน Bitcoin ทั่วโลกอะแต่ตอนนี้มันดันไปแบนทองคำไงนึกออกปะ ไอ้กลุ่ม G7 มันไปแบนทองคำซึ่งมันเป็นผลดีกับตลาดคริปโต และตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ผมมองว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะ <coughs> มันก็จะสอดคล้องว่าตรงนี้มีสัญญาณต่ำและ RSI เดี๋ยว RSI เนี่ยนะครับคอยดูนะจะเกิดการเด้งขึ้นนะครับแต่จะเด้งแบบไหนอันนี้ผมตอบไม่ได้นะ ว่ามันจะเด้งแบบไหนลักษณะไหนแต่จากประสบการณ์เนี่ยผมมองว่าน่าจะแรง น่าจะขึ้นแรงนะลง แล้วก็ไป นะครับอาจจะไม่ได้ไปขนาดนี้อาจจะไปลักษณะนี้ ค่อยๆไปอย่างเงี้ยครับแล้วตรงนี้มันก็จะกลายเป็น bullish RSI ที่เป็นแนวโน้มขึ้นไปอีกทีนึงจะเป็นอย่างลักษณะนี้นะครับอันนี้ฟังหูไว้หูนะไม่ใช่ให้ไปขายบ้านขายรถมาซื้อ Bitcoin นะครับเตือนก่อนเนาะ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามองตรงนี้เนี่ยโอเคนะครับ Bitcoin ก็มีโอกาสที่จะสวิงขึ้นไปนะครับ ไอการสวิงขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องไปดูเลยว่าแนวรับที่มันอยู่แนวต้านพูดง่ายๆมันอยู่โซนไหนมันก็จะเป็นโซนนี้แหละ นะครับซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะครับที่ไลฟ์หน้าเพจเนาะว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาแถวๆนี้นะจุดที่1แล้วก็ถ้าแรงมากก็ขึ้นนี่เลย2นะครับ เนี่ยตรงนี้ย้ำแล้ว นะครับแล้วก็บวกกับสัญญาณตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันอยู่ในจุดที่มันต่ำมากแล้วนะครับพร้อมที่จะกลับตัว เนาะอันนี้ก็ให้ทุกคนระวังนะครับซึ่งถามว่าเอ๊ะถ้า Bitcoin ขึ้นเหรียญอื่นจะเป็นยังไงอาจารย์เหรียญอื่นก็จะขึ้น นะครับเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาแล้ว HNT ใช่ไหม HNT มา HNT หน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูใน time frame 1 day เนาะให้ทุกคนได้เอาไปใช้งานกัน นะครับ ตัวนี้สวยนะ HNT นะครับตัวนี้สวยเลยนะครับมีสัญญาณ bullish นะ ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ว้าวนะอันนี้ผมใช้1 day นะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับถ้า RSI ไม่หลุดตรงนี้นะ ไม่หลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยมีโอกาสเด้งขึ้นสูงเลย มีโอกาสเด้งขึ้นสูงเลย HNT นะครับแล้วเราก็มาใช้แนวโน้มเนี่ยนะตีตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ นะครับการที่เหรียญจะไปไม่ไปเนี่ย นะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยมันติดแนวรับไหมมันแนวรับนั้นยืนอยู่หรือเปล่านะถ้าแนวรับยืนไม่ได้มันก็ต้องหลุดอ่ะ นะแล้วเราที่เราเคยคิดว่าเฮ้ยมันจะขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ขึ้น ก็ต้องปรับแผนมันเลยต้องมี stop loss ไงเวลาเทรด เข้าใจนะ เนี่ยตัว HNT เนี่ยตรงนี้เห็นไหม ก็จะขึ้นไปละตามแนวโน้มนี้ นี่ตัวนี้นะ HNT นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรสัญญาณอะไรเนี่ยใครดูออกมั่งใครดูเป็น bullish อะไรนี่ HNT นะ จุด buy นะจุด buy แถวนี้แหละ นะครับแต่ไปดูใน time frame เล็กอีกทีนะ ไปดูใน time frame เล็กกันอีกทีหนึ่งผมไม่รู้ว่าทุกคนเทรดสั้นยาวกลางแค่ไหน อันนี้ผมขอวิเคราะห์ใน1 day แล้วกันมันจะได้แม่นยำเนาะ BNB มาดู BNB บ้าง โอ้เป็นไง เป็นไง ทำไงดี BNB short สิครับเนี่ย short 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 นะฮะ BNB เนี่ย short สิเนี่ย short เลยนะฮะแบบนี้เนี่ย เปิด short ตรงนี้ stop loss นี่บนนี้สูงหน่อยนะครับตัวนี้นะแล้วก็ TP ไปเอาข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมขอดูใน time frame 3D หน่อย โอ้โอ BNB ไปเจอกันสักนู่นเลยเป็นไง45เหรียญ ไหวเปล่า นี่มาเจอกันกล่องนี้45ดอลลาร์ นะ BNB นะ